ทุกคน วันนี้รู้สึกเหงาเหงาเครียดเครียดอะไปไป ไปดูต้นไม้สิ ว่ามีอะไร หาอะไรที่มันผ่อนคลายทำได้มั่ง แล้วก็เปิดเพลงที่ชอบเบาๆ ฟังไปด้วยก็จะดีเนาะเพื่อนๆค่ะ การที่เสพข่าวร้ายๆเยอะๆนานๆเนี่ยนะ มันทำให้รู้สึกเครียดโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะท่านผู้ชม มีใครเป็นเหมือนกันบ้างนะ นี่ไง เจอและเป้าหมายของเรา ทุกคน มันเป็นต้นไม้ที่ใบด้านบนกับด้านล่างคนละสีนะท่านผู้ชมดูสิ ด้านบนนะ มีลวดลายสวยงาม ส่วนด้านล่างนะ ก็สีม่วงม่วงเข้ม แจ่มจริงๆ งั้นเราลองเด็ด แล้วนำไปใส่แจกันหรือว่าขวดแก้ว แล้วแช่น้ำดูสิ มันจะตายหรือมันจะรอด มาดูกันไหม ท่านผู้ชมคิดว่ากี่กิ่งดีนะ มันถึงจะสวย ลองดูแล้วกันเนาะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ นี่ต้นเนี้ยเขาเรียกว่า ต้นก้ามปูหลุดค่ะท่านผู้ชม มีอยู่หลายสายพันธุ์ด้วยกันนะคะ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วเนาะ อ๋อ แล้วถ้าเกิดว่าเรามีหิน มีคริสตัล หรือมีอะไรที่จะตกแต่งแบบแช่น้ำแล้วไม่เป็นอะไรอะค่ะ นี่แบบเนี้ย นำมาใส่เลย มันจะสวยดีนะ ผ่อนคลายความเครียดได้ด้วย นี่ มีอะไรบ้างทุกคนดูนะ และเดี๋ยวพอเราใส่จนเต็มขวดนะ จะเลือกขวดแก้วหรือว่าแก้วน้ำใสๆก็ได้นะท่านผู้ชม เวลาใส่ลงไปเต็มขวดมันจะสวยดีนะ พอเต็มขวดเสร็จนะ เกือบเกือบเต็มอะ แล้วเราก็เติมน้ำสะอาดลงไป มาดูกันว่าจะสวยขนาดไหน นี่ไง เราก็เติมน้ำลงไปให้เต็มขวด น้ำสะอาดหรือว่าน้ำประปาธรรมดานี่แหละค่ะ นี่เดี๋ยวจะหมุนให้ดู สวยอ่ะ เพลินอ่ะ เห็นไหมแค่นี้ก็หายเครียดได้แหละ นี่ ไอ้เจ้าไม้ประดับใบสวยพันเนี้ย ด้านบนเนี่ยพื้นใบจะเป็นสีเขียว มีลายพาดเป็นแถบค่ะ ส่วนด้านล่างใบนะ กลับเป็นสีม่วงเข้มสวยเฉย ว่ากันว่าเป็นพืชสมุนไพรด้วยนะ กินได้ด้วย และเพิ่งรู้อีกอย่างว่า นางสามารถปลูกได้ทั้งในดินแล้วก็ในน้ำนะท่านผู้ชม เนี่ยปลูกด้วยน้ำเปล่า ธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็ได้ งามอีกต่างหาก นี่รู้ไหม ว่าเจ้าต้นก้ามปูหลุดเนี่ยนะ เขามีความเชื่อกันด้วยนะ ว่าเป็นไม้มงคล เป็นสัญลักษณ์แห่งการไม่ยอมแพ้ คือมันช่วยส่งเสริมเกี่ยวกับความขยันอดทนต่อสู้นั่นเอง สำเร็จเจริญรุ่งเรืองได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าไอ้เจ้าก้ามปูหลุดเนี่ย มันมีลักษณะพิเศษเฉพาะที่คล้ายกับก้ามของปูน่ะ คือเมื่อมันหักหรือว่าหลุดนะ มันก็จะสามารถเกิดขึ้นใหม่ หรือว่างอกขึ้นมาใหม่ได้ทันที มันเป็นพันไม้เลื้อยที่ทนแดดทนน้ำ ปลูกง่าย และสวยงาม โตไว เป็นพืชสมุนไพรน่าปลูก เติบโตได้ทั้งในร่มแล้วก็กลางแจ้งด้วยละ ดังนั้นจึงมีคนหลายคนนิยมนำมาปลูก เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนั่นเอง อย่างเช่น จะรับประทานเป็นสมุนไพรก็ได้ หรือจะปลูกประดับสวน ใช้ปลูกคลุมดินเป็นแปลงกว้าง นำมาปลูกใส่กระถางตกแต่งโคนต้นไม้ใหญ่ หรือนำมาปลูกเป็นต้นไม้แขวนห้อยสวยๆก็ได้ เนี่ยแหละ ใครๆที่ชอบโทนสีม่วงชมพู ไอ้เจ้าต้นก้ามปูหลุดเนี่ยน่าสนใจนะ เขาอยู่ได้ทั้งในที่ร่มรำไร แล้วก็กลางแจ้งค่ะ คนที่ไม่ค่อยมีเวลา หรือว่ามือใหม่ก็ปลูกได้นะ หากคุณคิดว่าเลี้ยงต้นไม้เป็นเรื่องยาก ลองเจอพืชพันธุ์ชนิดนี้เข้าไป แล้วคุณจะเปลี่ยนใจ แล้วปัจจุบันเนี่ยนะ มีพันธุ์ใบด่างสวยๆเยอะเลยด้วย ทุกคนเห็นอะไรไหม รากมันยาวมาก เยอะมาก เนี่ย มันแค่ประมาณอาทิตย์หรือ2อาทิตย์เนี่ยแหละจำไม่ได้ละ แต่แค่แช่น้ำไว้คืนเดียวเนี่ย ก็มีรากงอกแล้วนะ เนี่ยแช่น้ำปกติเองนะ น้ำธรรมดา น้ำสะอาด น้ำประปาน่ะ โอ้โห รากเต็ม วันนี้เลยได้โอกาสเปลี่ยนน้ำซะหน่อย น้ำจะได้ใสๆ เนี่ยนะ มันทำให้เรารู้ว่า มันสามารถที่จะปลูกใส่แจกัน หรือว่าขวดแก้ว ขวดพลาสติก แล้วนำไปวางบนโต๊ะในบ้านได้นะเนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องมีดินเลย แค่ปลูกด้วยน้ำเปล่าก็งามเหมือนกันนะ แล้วรู้ไหมว่าเขาจะสูงได้สักประมาณเท่าไหร่ เขาสามารถสูงได้ประมาณ 20 เซนติเมตรจ้า พืชชนิดเนี้ย เขาเป็นพืชอวบน้ำ แล้วก็ทอดเลื้อยได้ตามผิวดิน โดยชูยอดตั้งขึ้น ใบเดี่ยวเรียงสลับรูปไข่ กว้าง 3 เซนยาว 8 เซน สีเขียวเข้มหรือว่าสีเขียวปนม่วงแดง มีแถบสีเทาเงิน 2-3 แถบ พาดตามความยาวของใบ ส่วนใต้ใบก็สีม่วงแดงสวยมาก <sighs> แต่ว่าไม่ยอมออกดอกให้สักที ว่ากันว่าเขามีดอกด้วยนะทุกคน ออกดอกเป็นช่อกระจุกอยู่ที่ปลายยอด สีชมพูอมม่วงมีอยู่ 3 กลีบ แล้วก็มีผลด้วยนะ ข้างในก็จะมีเมล็ดประมาณ 1-2 เมล็ดนี่แหละ ใครปลูกแล้วออกดอกบ้างอะ